สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีสามคำถามที่อยากจะมาถามทุกๆคนเลยนะครับคำถามข้อที่หนึ่งคุณรู้ใช่ไหมครับว่าคนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย แล้วคุณเคยคิดถึงความตายของตัวเองไว้บ้างหรือเปล่าครับ คำถามข้อที่สอง ถ้าวันหนึ่งสุขภาพของคุณแย่ลง สภาพแบบไหนที่คุณคิดว่าคุณไม่ต้องการหรือคุณไม่สามารถยอมรับมันได้ คำถามข้อที่สามนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณเจ็บป่วยหนัก คุณอยากใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายอย่างไร คำถามสามคำถามนี้ถ้าคุณเคยตอบ หรือคุณเคยวางแผนไว้บ้างแล้ว แสดงว่าคุณได้เตรียมวางแผนสำหรับชีวิตตัวเองไว้บ้างแล้วแหละครับ การวางแผนดูแลล่วงหน้า หรือการวางแผนสุขภาพ เราสามารถวางแผนไว้ได้ตั้งแต่ในวันที่เรายังมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่ หากวันนั้นมาถึงเราต้องการให้ญาติหรือบุคลากรทางการแพทย์ดูแลเราอย่างไร ถ้าคุณสนใจที่จะหาคำตอบนะครับ ผมอยากจะชวนทุกคนนะครับ ที่สนใจมาร่วมเรียนรู้ในงาน วางแผนและเตรียมความพร้อมของชีวิตเพื่อสุขที่ปลายทางครั้งที่สี่ ซึ่งเราจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วพบกันที่งานนะครับ